ทำไมต้องเป็นบริษัทไทยประกันชีวิต จำกัด มหาชน เพราะบริษัทมุ่งยกระดับทักษะและเพิ่มทักษะใหม่ๆ รวมถึงการปรับความคิดบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจข้อมูล มีความเข้าใจในดิจิทัล การทำงานแบบคล่องตัวโดยยกระดับตัวแทนให้เป็น Life Solution Agent พร้อมดูแลเคียงข้างลูกค้าในทุกช่วงชีวิต ทุกจังหวะชีวิต และทุกการใช้ชีวิต เพราะไทยประกันชีวิตเป็นมากกว่าการประกันชีวิต
พร้อมพัฒนาเครื่องมือสนับสนุนการทำงานคือ MDA4 Plus ที่สามารถใช้งานได้ทั้งบนสมาร์ทโฟน โดยผ่านระบบปฏิบัติการ iOS ประกอบไปด้วย TL Pro Plus ซึ่งเป็นเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกด้านการขายแบบครบเครื่อง ตั้งแต่การนำเสนอแบบการเสนอขาย และการชำระเบี้ยประกัน รวมถึงการเสนอขายในรูปแบบดิจิทัล Face to Face ต่อไป TL After Plus เป็นเครื่องมือสนับสนุนการดูแลและการบริการผู้เอาประกันอย่างมืออาชีพ โดยสามารถจัดเก็บข้อมูลและแจ้งเตือนข้อมูลของผู้เอาประกัน อาทิเช่น การเรียกร้องสินไหม การติดตามผลการเคลมสินไหม การแจ้งกรมธรรม์ครบกำหนด ตลอดจนแคมเปญหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่จะช่วยให้ตัวแทน วางแผนดูแลและให้บริการผู้เอาประกันได้อย่างสมบูรณ์ ด้านการรีครูท บริษัทได้พัฒนา TL Recruit Plus เพื่อสนับสนุนการสร้างทีมงาน โดยมีข้อมูลผู้สนใจสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิต พร้อมแบบฟอร์มการสมัครตัวแทนฝึกหัดผ่านระบบออนไลน์ รวมถึงแบบทดสอบความถนัดในอาชีพ และแนวทางสร้างความสำเร็จผ่านคลิปวิดีโอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสร้างคนเข้าสู่อุตสาหกรรมประกันชีวิต และด้านการบริหารทีมงานด้วย TL Team Plus เป็นเครื่องมือบริหารและดูแลทีมงานให้มีประสิทธิภาพทั้งงานขายและการขยายทีมได้ตรงตามเป้าหมาย ซึ่งระบบสามารถจัดเก็บข้อมูลของทีมงานเช่น ผลงาน รางวัลหรือคุณวุฒิที่ได้รับ การกำหนดเป้าหมายของทีม การติดตามผลโครงการแข่งขัน รวมถึงคู่มือการสอบและการต่อใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานกับไทยประกันชีวิตได้ เรามีรูปแบบการสอนงานทั้งที่สาขาไทยประกันชีวิต ผ่านซูมหรือ Google Meet และร้านกาแฟทั่วไป เห็นไหมไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเพียงมือถือเครื่องเดียวคุณก็ทำงานกับไทยประกันชีวิตได้แล้ว เพราะบริษัทไทยประกันชีวิตอยากเห็นตัวแทนทุกคนเป็นคนดีและคนเก่ง สอบถามข้อมูลหรือสนใจร่วมงาน สแกน QR Code หาพวกเราได้เลย ฝากกดติดตามเพจ Facebook ให้ด้วยนะคะ เพราะไทยประกันชีวิตเป็นมากกว่าบริษัทประกันชีวิต